ก็ทดสอบสมรรถนะของรถ
อ่
อันนี้
สมรรถนะของรถ
า
ก็กำลังผ่านขอนไม้ขนาดใหญ่
อืมเป็นเป็นจำลองไว้ว่ามันเด้งดีไหมโชกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอ้
ใช่ค่ะใช่
ข้ามได้หรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมแม่โอ
ข้ามได้เปล่าใช่ค่ะใช่
้เพราะว่าจริงๆรถพวกนี้มันจะต้องสะเทินไปหมดทุกอย่างไม่มีอะไรที่จะขวางเขาได้
ใช่ค่ะใช่
ครับ
อ่าเข้าไปในป่ามี
ค่ะ
อืม
ใช่
ท่อนซุง
ใช่ต้องข้ามข้ามได้ค่ะนี่ก็ทดสอบที่ประเทศมาเลเซีย
ขวางอยู่ก็ต้องข้ามได้
ครับ
เนี่ยรถที่เราส่งกองทัพมาเลเซียลงหลุม
อ๋อลงหลุม
Gap crossing แปดสิบเซนโอ้โห
ค่ะแปดสิบ
เฮ้ย
เป็นไงวิลลี่
เซน
แปดสิบเซนนี่ค่าเท่ากับปลาคาร์ฟตัวใหญ่ที่สุดที่ผมมีอยู่นะ
อ๋อเราไม่ต้องโชว์ฮะไม่ต้องโชว์ฮะ
ตัวเท่านี้แล้วล้อมันลงไปในหลุมแล้วมันข้ามไปอีกฝั่งได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตรงนี้ก็ทดสอบเรื่องของน้ำ
อ่า
อืม
กันน้ำได้แค่ไหนเขาเล่นเอาฉีดน้ำเลยนะ
ครับ
โอ้ my god พี่ๆทุกคน ก็คือ ไม่อยากเชื่อ ว่ารถถัง ที่ทหารใช้อะ ที่ทหารใช้หรือไม่ก็ต่างประเทศเพื่อนบ้านใช้อะ จะเป็นของคนไทยพัฒนา โอ้ my god ประเทศไทยนี่คือแบบไม่ธรรมดาจริงๆนะคะพี่ๆทุกคน อึ้งมากได้เห็นคลิปนี้แล้วหนูอึ้งมาก อ่ะไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะพี่ๆ
เก้ามิลในในเมืองไทยมีไหม
นี่ไง ไม่มีหรอกต้องซื้อเมืองนอก
เหรอฮะ
เนี่ยอันนี้หม้อน้ำ
ครับผม
นี่หม้อน้ำครับ
นี่ นี่นี่คือหม้อน้ำอยู่ข้างในนี่ก็เป็นเหล็กที่กันหม้อน้ำ
โทษนะครับ อืม
เหล็กกันกระสุน เมื่อยิงถูกใช่ไหมหม้อน้ำอยู่ข้างใน
ครับ
โดนไหมไม่โดน
คุณวิลลี่
มาโดนตรงนี้
โอ้โห
โดนตรงนี้แล้วข้างในก็มีเครื่องกรองอีกชั้นหนึ่ง
ครับ
เศษอะไรของเขาจะไม่เข้าถึงหม้อน้ำ
อืม
เพราะฉะนั้นหม้อน้ำจะปลอดภัย
ครับ
ถังน้ำมันจะปลอดภัย
อืม
เครื่องอะไรอะแม่
เครื่องขมิ้นสามร้อยแรงม้า
ซึ่งขมิ้นคืออะไร
มันเป็นสีเหลืองๆเอาไว้
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้ขมิ้น
บริษัทขมิ้นในประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นเครื่องยนต์ใช่ไหมเขาจะมีแบบเป็น
สเปคเครื่องของเขาอ่ะ
สเปคเครื่องที่เป็น military type
ครับ
กับเป็นเป็น type กับธรรมดา civilian type
ครับ
แล้วมันแตกต่างกันยังไงครับไอไอ military type กับ civilian type เนี่ย
คือ military type มันจะมีความแข็งแกร่งทนทาน
ครับ
อ่า
เป็นเป็นแบบพิเศษ
เป็นแบบพิเศษซึ่ง
อืม
เอ่อ
คนทั่วไปไม่มีความจำเป็นต้องใช้
ไม่
ครับ
แต่ทหารเนี่ยต้องใช้
จำเป็น ต้องใช้เขาเรียก
ดังนั้นมันก็จะมี
อืม
ว่า military type ที่เป็นอันนี้เครื่องขมิ้น
ครับ
military type นอกจากนี้ก็ยังมี transmission คือเกียร์
ครับ
เกียร์ของเขาก็เป็นเกียร์ไม่ใช่ธรรมดาเป็นเกียร์แบบ
อืม
military type เหมือนกันเป็นเกียร์เขาชื่อว่ายี่ห้อ Allison
อืม
Allison Transmission
ครับ
ซึ่งในวงการทหารเขาจะรู้จักกันดี และเป็นที่รู้จักกันในกองทัพสำหรับสองตัวนี้เป็นตัวหลักๆสองต่างนี้รวมกันเขาเรียกว่าพวก
อืม ครับ อืม
power pack
ใช่
คันนี้ผลิตในไทยแม่เป็นคนผลิตนะ
ทำด้วยเหล็กทั้งหมด สองพัน กว่าชิ้น
สองพัน กว่าชิ้นหนักเท่าไหร่
สิบเอ็ด ตัน
โอ้แต่คุณภาพนะครับผมบอกได้เลยว่า
เพื่อนบ้านซื้อมั้งไหมเพื่อนบ้าน
ซื้อซื้อ
เพื่อนบ้านซื้อ
มาเลเซีย
มาเลเซียซื้อซื้อ
ครับ
เขาซื้อสองร้อย
กี่คัน
คัน แต่ส่งไปแล้ว ยี่สิบ คัน
โอ
ครับ
้
อืม
ต้องทยอยทำไปเรื่อยๆ
ครับ
ใช่ค่ะใช่
ค่อยๆค่อยๆส่งไปคันนึงนี่ใช้เวลานานไหมครับกว่าจะกว่าจะสำเร็จขึ้นมาหนึ่งคันเนี่ย
ถ้าถ้าอะไรพร้อมเดือนหนึ่งก็เสร็จโรงงานที่นี่มี แปดสิบเจ็ด ไร่
ครับ
มี ยี่สิบหก หลังที่เห็นแบบนี้
ครับ
ยี่สิบหก หลัง
ยี่สิบหกหลังเลยอะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีแบบว่าเป็นที่ประกอบเป็นที่พ่นสีเป็นที่นู่นที่นี่คือจบที่ตรงนี้เลย
ใช่ใช่ ไม่ใช่จบแต่ละหอหอพ่นสีก็พ่นสีอย่างเดียว
ครับ
หอที่ประกอบนี่คือประกอบประกอบอย่างเดียว
อือฮึ
นี่แหละ
คราวนี้เนี่ยพอทำเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยมันมีการทดสอบอะไรไหมครับก่อนที่จะส่ง
มี โอ้ทดสอบขั้นตอนเยอะ
อ่า
ต้องทดสอบอีกตั้งโอ้โหเยอะแยะตามตามตามสเปคเขาเลยต้องทดสอบทางผ่าน
สเปคของของกองทัพ
กองทัพ
เออ
กองทัพจะมีว่าต้องทดสอบนี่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 เวลาเวลาจะซื้อ
ใช่ใช่ ใช่
อ่า
จัดซื้อทีนึงก็ต้องไป
แล้ว
ครับ
ทดสอบกัน
ใช่แล้วค่ะ
อยากเห็นจังเลยครับว่าทดสอบยังไงบ้าง
เอาเชิญเลยค่ะก็ทดสอบสมรรถนะของรถ
อ่
สมรรถนะ
อันนี้
า
ของรถ
ก็กำลังผ่านขอนไม้ขนาดใหญ่
อืมเป็นเป็นจำลองไว้ว่ามันเด้งดีไหมโชคได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอ้
ใช่ค่ะใช่
ข้ามได้หรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมแม่โอ
ข้ามได้เปล่าใช่ค่ะใช่
้เพราะว่าจริงๆรถพวกนี้มันจะต้องสะเทินหมดไปหมดทุกอย่างไม่มีอะไรที่จะขวางเขาได้
ใช่ค่ะใช่
ครับ
อ่าเข้าไปในป่ามี
ค่ะ
อืม
ใช่
ท่อนซุง
ใช่ต้องข้ามข้ามได้ค่ะนี่ก็ทดสอบที่ประเทศมาเลเซีย
ขวางอยู่ก็ต้องข้ามได้
ครับ
เนี่ยรถที่เราส่งกองทัพมาเลเซียลงหลุม
อ๋อลงหลุม
Gap Crossing แปดสิบเซนโอ้โห
ค่ะแปดสิบ
เฮ้ย
เป็นไงวิลลี่
เซน
แปดสิบเซนนี่ค่าเท่ากับปลาคาร์ฟตัวใหญ่ที่สุดที่ผมมีอยู่นะ
อ๋อเราไม่ต้องโชว์ฮะไม่ต้องโชว์ฮะ
ตัวเท่านี้แล้วล้อมันลงไปในหลุมแล้วมันข้ามไปอีกฝั่งได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตรงนี้ก็ทดสอบเรื่องของน้ำ
อ่า
อืม
กันน้ำได้แค่ไหนเขาเล่นเอาฉีดน้ำเลยนะ
ครับ เหรอฉีดแรงไหม
ฉีดน้ำแรงฉีดแรงเหมือนกับล้างรถเลยอ่ะฉีดฉีดฉีดไม่เข้า
ครับ อืม
ไม่เข้าแล้ว
ไม่เข้านะ
อ่าค่ะ
ก็มีควันด้วย
ครับ
ใช่
แล้วก็อ๋อนี่ขับแบบขับเคลื่อนสี่ล้อ
โฟวิล
โฟร์ wheel แล้ว
ค่ะ four wheel ใช่ขับเคลื่อนสี่ล้อ
โอ้โหมัน
โอ้โหกว่าจะผ่านได้ก็เหนื่อยเลยนะเนี่ย
เอ่อแปดแปด station
นี่มันไปทดสอบที่ไหนเนี่ยแม่
เอ่อมาเลเซีย
ครับ
ครับ
เราเคยทดสอบที่มาเลเซียแล้วนี่ก็บางช่วงก็ทดสอบที่ประเทศไทย
ครับ
ครับ
ประเทศไทยก็ที่กาญจนบุรีค่ายทหาร
อืมต้องต้องทำแบบนี้เลย
โอ้ก็จะมีก็จะมีอุปกรณ์แบบนี้ให้ทดสอบหมดแล้ว
เหมือนกัน ค่ะ
ครับเอาละครับตอนนี้เห็นแบบโอ้โหนี่เขามีเอียงข้างด้วย
แล้วก็ไต่ มีมีอย่างเงี้ยนี่นี่คือ
เออ
ข้างหนึ่ง
เออเอียงข้างได้ด้วย
เอียงข้าง
โอ้โห
เอาถามแม่ตรง
และนี่ลงน้ำละ
อืม
ลงน้ำหนึ่งเมตร
ลงได้
ลงได้
น้ำไม่เข้า
น้ำท่วมหนึ่งเมตรไม่เข้า
อืม
แล้วเวลาขึ้นมาปุ๊บนะมันจะสลัดแห้ง
ครับ
ๆอ่าสลัดแห้ง
สลัดแห้งจะจะเป็นเนี่ย capacity ของเขาอะ
อ่ะ
เราขายให้อเมริกาได้ไหมฮะ
ได้ ถ้าเขาจะซื้อ
ถ้าเขาจะซื้อด้วย
อเมริกาเขามีกฎหมายเขาใช่ไหม
ครับ
ครับ
ยุทโธปกรณ์ห้ามนำเข้า
ครับ
แต่ทำไมเราขายประเทศเขาได้เพราะว่า
อืม
เออมันก็เป็นเขาเรียกอะไรนะ ความความคิดอะนะ
เออ
ความชาญฉลาดของเราที่เราเสนอเข้าไป เรามีซื้อรถถัง เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม
ครับ
จาก
ก็ คือแบบสุดยอดมากๆพี่พี่ คือแบบ พี่พี่เห็นคลิปแล้วใช่ไหมคะ เมื่อกี้เนี้ย คือแบบ มาดามมาดามรถถังอะมาดามมาดามรถถัง ฝีมือของคนไทยคือแบบเหลือเชื่อมากๆไม่หนูคิดว่าเป็นคนต่างประเทศหนูคิดว่าเออนำเข้าจากต่างประเทศแน่ๆแต่ความจริงมันไม่ใช่ ความจริงคือเป็นฝีมือของคนไทยค่ะ สุดยอดคือแบบไม่ธรรมดานี่คือ คนไทยไม่ธรรมดามีความคิดสร้างรถ แล้วก็ต่างชาติเอเชียมาซื้อด้วยนะต่างชาติยอมรับทั่วโลก นี่คือหนึ่งเดียวในโลกนะคะพี่พี่คือแบบ สุดยอด เห็นแล้วแบบรู้สึกแบบโอ้โห มาเลเซียมาเลเซียคือแบบมาเลเซียเป็นเพื่อนบ้านอ่ะก็ยังมาซื้อเลยพี่พี่ทุกคนคิดดูคิดดู คือ กว่าจะสร้างได้คือแบบเดือนหนึ่งเสร็จน่ะ เดือนหนึ่งเสร็จ คือมันไวมากเลยนะสร้างรถได้เดือนหนึ่งเสร็จอ่ะ โหคือสุดยอดมากคือ คือแบบคือแบบโน้มาเห็นแล้วแบบประเทศไทยมีอะไรที่แบบเราต้องเรียนรู้อีกเยอะมากสิ่งที่มันบ่เคยฮู้บ่เคยเห็นก็ได้ฮู้ได้เห็นนะจ๊ะพี่พี่โอ้ยอันนี้แหละประเทศไทย สุดยอดมากทำให้ทั่วโลกยอมรับทำให้ทั่วโลกมาซื้อสินค้าคือแบบส่งออก ต่างประเทศเลยนะพี่พี่ สุดยอด แถมยังแบบแถมที่เขาแบบจะมาซื้อเขายังทดสอบลุยน้ำลุยไฟ แต่รถก็ยังคุณภาพดีไม่ว่าจะลงตม แต่รถเขาแบบคือแบบคือแบบว่ามันแข็งแรงอ่ะมันทันสมัยล้ำค่า สุดยอดอีหลี ขึ้นขอนไม้อะไรก็แบบคือรถอ่ะตอนที่เขาทดสอบอ่ะแรงมากรถอ่ะบอกว่าแรงมากถ้าใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่า นี่แหละสินค้าของประเทศไทยใครๆก็อยากได้ขนาดน้องนุ่นเองน้องนุ่นก็ยังอยากอยากได้ของคนไทยเลยยังอยากได้สินค้าประเทศไทยไม่ว่าจะ มือถืออะไรเป็นของไทยนุ่นก็อยากได้ จริง เพราะว่าของไทยมันทนทานไซส์ดี ไทยทำด้วยใจทำไทยทำอยากให้อยากให้ทุกคนได้ใช้จริงๆใช้แล้วแบบรู้สึกดีอ่ะ ใครก็รักประเทศไทยเนี่ยสิ่งนี่แหละพี่ๆทำไมถึงมีคนรักเยอะประเทศไทย ทดสอบยังไงก็แบบ ยังสภาพดีอ่ะ ไม่แปลกเลยที่จะต้องแบบต่างชาติต้องมายอมรับยอมรับทั่วโลกว่าเอ้ยไทยเขาสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาแล้วมันน่าสนใจ มันล้ำค่ามันทันสมัย เอาไปใช้แล้วไม่ผิดหวัง เนาะแบบว่าทหารอะไรอย่างเงี้ยทหารอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้ดีว่าอันไหนทนทาน ทหารอะ คือแบบมีหนึ่งเดียวในโลกนะพี่พี่คือไม่คิดว่าจะสร้างที่ประเทศไทยอะหนูนุ่นคิดว่าเอ้ยสร้างมาจากประเทศเกาหลีไม่ไม่ใช่สร้างประเทศประเทศญี่ปุ่นหรือเปล่าอีรัสเซียหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่คิดว่าจะสร้างที่ประเทศไทยคือแบบสุดยอด the best อะเห็นแล้วแบบ the best พี่ๆค่ะคลิปนี้นุ่นก็สิจบไปเพียงเท่านี้แล้วจ้าฝากกดไลค์กดติดตามและฝากเป็นกำลังใจให้น้องนุ่นด้วยนะคะแล้วก็ฝากสนับสนุนน้องนุ่นโดยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อช่วยดันคลิปของน้องนุ่นในเด้อจ้าถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆทุกคนสบายดี ไว้มีข่าวสารอย่างกระซิบว่าเราพี่ๆฟังเด้อคือแบบปลาบปลื้มใจมากดีใจแทนคนไทยจ้ะพี่ๆไม่คิดว่าสินค้าจะ ไม่ว่าสินค้าสิ่งนี้จะ เป็นฝีมือของคนไทย สาธุ